หญิง ถึงเวลาสอนแล้วเนี่ยมัวมายืนระเหยอะไรริมทะเลอย่างนี้เล่า
ลมมันพัดเย็นดีอะค่ะ
ได้เวลาสอนแล้วเนี่ยไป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 สอนเด็กกันทำไมลมมันเย็นนั่นไงกลางวันเนี่ย
ใช่ค่ะลมมันเกิดจากอะไรคะเนี่ยอยากรู้จังเลย
โอ้ยได้ถ้าอยากรู้ว่าลมเกิดจากอะไรเราก็ไปช่วยกันสอนให้เด็กได้เรียนรู้กันป่ะ
วันนี้ ไปค่ะ
ค่ะ
โอ้โหห้องเรียนครูไก่สวยจังเลยค่ะ
สวยติมัวยืนอยู่ริมทะเลเราจะต้องมาเรียนรู้ ให้ความรู้กับเด็กๆกันเรื่องของลมว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อกี้ไปยืนริมทะเลเป็นไงบ้างอะ
อื ม มันแบบมีอากาศมีลมเนาะพัดเข้ามาตลอดเวลาเลยค่ะ
เย็นสบายดีใช่ไหมล่ะ
ก็เย็นอยู่
และอยากรู้ไหมล่ะว่าลมมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อยากรู้ค่ะเหมือนเคยได้ยินลมมันมีแบบชื่อเรียกหลายชื่อใช่ไหมคะลม
อ่า
อะไรต่างๆลมบกลมทะเลลมประจำถิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่า
ได้ มันเป็นยังไง
ใช่ใช่
เราไปดูสไลด์แรกกันเลย อ่ะ
ค่ะ
ไป
ไปค่ะ
ลมจะเกิดขึ้นได้เมื่ออากาศรับความร้อนก็จะขยายตัว ความหนาแน่นของอากาศก็จะเบาบางลงอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นในขณะเดียวกัน อากาศที่อยู่โดยรอบนั้นมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า จะเคลื่อนเข้ามาแทนที่การเคลื่อนมาแทนที่ของอากาศในลักษณะนี้ ทำให้เกิดลม ลมทะเลเกิดในเวลากลางวัน ในเวลากลางวันเนี่ยพื้นดินหรือพื้นทรายเนี่ยจะดูดซับความร้อนจากแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยได้ดีกว่าพื้นน้ำหรือพื้นทะเล อุณหภูมิเหนือพื้นดินหรือพื้นทรายก็จะสูงมีความร้อน มากนะคะความหนาแน่นของอากาศก็ลดลงหรือเบาบาง อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นในขณะเดียวกันบริเวณพื้นผิวน้ำหรือพื้นผิวทะเลที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าความหนาแน่นของอากาศก็มากกว่าเคลื่อนเข้ามาแทนที่ การเคลื่อนที่ของอากาศจากพื้นน้ำ สู่พื้นดินเราเลยเรียกว่าลมทะเล
อืมค่ะแล้วถ้าตอนกลางคืนล่ะคะเราจะเรียกว่าลมอะไรคะ
ตอนกลางคืนเราก็เรียกว่าลมบกเพราะว่าพัดจากบกไปสู่ทะเล นะคะ
อืม
ชาวประมงเขาก็จะอาศัย ปรากฏการณ์พวกนี้นี่แหละในการประกอบอาชีพประมง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสไลด์แรกพัดจากทะเลเข้าสู่บกเราก็เรียกลมทะเล
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็มีตัวอย่างของสไลด์ให้เราดูอีกด้วยใช่ไหมคะ
ไปดูสไลด์ไปดูรายละเอียดในสไลด์กันเลยเนาะการเกิดลมบก
อ่าเดี๋ยวเรา ค่ะ ค่ะไปค่ะไปไป
ไปค่ะ พื้นดินหรือพื้นทรายจะคายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำดังนั้น หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหรือเวลากลางคืนอุณหภูมิบริเวณพื้นผิวน้ำก็ยังคงสูงกว่าพื้นดินเพราะว่าคายความร้อนได้ช้ากว่าใช่ไหมคะ ความหนาแน่นของอากาศ ที่มีน้อย นะคะเบาบางก็จะลอยตัวสูงขึ้นบริเวณพื้นผิวน้ำนะ อากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นอากาศบริเวณพื้นผิวดินพื้นผิวทรายนะคะซึ่งคายความร้อนได้เร็วอุณหภูมิก็จะลดลงได้เร็วกว่าความหนาแน่นของอากาศมีมากกว่าก็จะไหลเข้ามาแทนที่นะคะในลักษณะเช่นนี้เรียกว่าลมบกเพราะฉะนั้นลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนคือพัดจากพื้นผิวดินหรือบนบกสู่ทะเลนั่นเอง
ครูไก่คะไปเจอภาพนี้มาค่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทิศทางทิศของลมอะค่ะไม่แน่ใจว่าเขามีการวัดหรือว่าการดูยังไงคะ
นะคะ ลมเนี่ยเขาจะวัดสองอย่างคือวัดทิศลมนะคะว่าลมเนี่ยมาจากทิศไหนกับอีกอย่างหนึ่งวัดความเร็วลมนะคะวัดความเร็วลมน้องหญิงดูสไลด์เนาะทิศของลม การวัดลมมี2วิธีด้วยกันคือวัดทิศลมและวัดความเร็วลม ทิศของลมนิยมวัด ทิศลมตามเข็มทิศ แล้วก็วัดเป็นองศา โดยมี4ทิศความเป็นจริงก็คือทิศเหนือ ทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ซึ่งทั้ง4ทิศนี้นะจะถูกแบ่งย่อยอีก4รวมเป็น8นะคะได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้ เราจะใช้สเกลจาก0องศาไปถึง360องศาเช่น ลมทิศ0องศา หรือ360องศาเนี่ยเป็นทิศเหนือ ลมทิศ225องศาเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ลมทิศ270องศาเป็นทิศตะวันตก ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ใช้วัดก็คือความเร็วลมความเร็วลมคือการวัดความเร็วในการเคลื่อนที่ของอากาศที่ทำให้เกิดแรงแล้วไอ้แรงตัวนี้เนี่ยคะเกิดขึ้นเนื่องจากการกระทำของลมสามารถหาความเร็วลมได้โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือใดๆแต่สังเกตได้จากปรากฏการณ์ของวัตถุที่อยู่รอบๆเช่นธงหรือสิ่งปรักหักพังต่างๆแล้วก็คลื่นในทะเล เริ่มตั้งแต่มาตราที่0จนกระทั่งไปถึงมาตราที่17อย่างเช่น ความเร็วลมประมาณ6 กิโลเมตรถึง8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชนิดของลมก็จะเป็นลมอ่อนๆรู้สึกว่า นะคะเรารู้สึกว่ามีลมมาปะทะหน้า แล้วก็ใบไม้แค่เคลื่อนไหวเล็กน้อยเท่านั้นเอง สูงขึ้นไปอีกนะคะอันนี้เป็นมาตรระดับที่2เนาะ สูงขึ้นไปอีกประมาณ20กิโลเมตรถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเคลื่อนที่ของลมในความเร็วขนาดนี้นะคะอยู่มาตราที่ประมาณมาตราที่4เนาะชนิดของลมก็จะเป็นลมปานกลางและ สิ่งที่เราสามารถเห็นได้บนพื้นดินที่เราเห็นด้วยตาเลย ฝุ่นเริ่มฟุ้งกระจายและ กระดาษ ที่อยู่ตามบน พื้นดินเนี่ยเริ่มปลิวกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยเริ่มโยกมากๆแล้วนะโยกไหวไปไหวมานะคะอันนี้คือลมปานกลาง ยกตัวอย่างอีกหน่อยอีกหน่อยนึง ลมแรงลมแรง ลมแรงเนี่ยความเร็วของลมเนี่ยประมาณ40กิโลเมตรนะคะต่อชั่วโมง อันเนี้ยเริ่มลมแรงและสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือกิ่งไม้ใหญ่ๆเริ่มโยกแล้ว แล้วก็ เริ่มมีเสียงดังวื้อวื้อวื้อถ้าลมมันแรงๆเนาะใบไม้มันสั่นมากเนี่ยมันจะมีเสียงดังวื้อวื้อวื้อออกมา แล้วก็ถ้าใครกางร่มไปนะคะ ร่มเนี่ยจะเริ่มใช้ไม่ได้เพราะว่าลมมันแรงจะทำให้ร่มเหมือนกับกางได้ไม่สะดวกอันนี้อยู่ประเภทของลมแรง ถ้ามีความเร็วสูงขึ้นไปอีก เอาพายุจัดละกัน ประมาณ100กิโลเมตรถึง115กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มเป็นพายุจัดแล้ว สิ่งก่อสร้างเริ่มเสียหายแล้วนะคะเริ่มโดน แรงของลมมาปะทะเริ่มมีการเสียหายเป็นบริเวณกว้างอันนี้คือการวัดความเร็วลมและสังเกตจากธรรมชาติที่อยู่บนพื้นดินว่าได้รับความเสียหายขนาดไหน การวัดนะคะ ลมก็มี2อย่างคือวัดทิศลมกับวัดความเร็วลม